คนจ๋าเข็มพรก็มีไม้ดอกไม้ประดับสวยๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเข็มพรจะให้ทุกคนได้ชมใกล้ๆเลยนะคะ เข็มพรก็ไม่แน่ใจว่าน้องชื่อดอกอะไรนะคะ แต่ว่าน้องจะเป็นไม้ที่เป็นใบนะคะ เป็นใบเหมือนไม้ประดับที่เป็นใบนะคะ เป็นใบนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมใกล้ๆนะคะ คือน้องนะคะก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ และด้านล่างของน้องนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังมีต้นใหม่งอกออกมานะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ลำต้นของน้องนะคะ ที่เจริญเติบโตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสี่ต้นนะคะ แตกออกนะคะ ใบก็จะไปคนละทิศละทางนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข็มพรนะคะ จะยกขึ้นมาถ่ายใกล้ๆนะคะ ให้ทุกคนได้ชมนะคะ สวยไหมคะ กิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าสองกิ่งนี้นะคะ น้องก็จะแตกออกจาก ลำต้นใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะแตกออกจากลำต้นใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็แตกออกจากลำต้นใหญ่อยู่สองกิ่งด้วยกันนะคะ เสียงรถก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ต้นนี้นะคะก็จะแตกออกมาเหมือนกันนะคะ นี่ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะแตกออกเป็นกิ่งใหญ่แล้วนะคะ มองรวมๆแล้วสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นน้องใกล้ๆนะคะ ก็จะมีจุดๆๆสีขาวนะคะ แล้วก็ใบนะคะก็จะเป็นชั้นๆสวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม ดอกไม้สวยๆ ไม้สวยๆกับเข็มพรนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้า